สวัสดีครับ พบกับเราในรายการพาKruZaครับ เราอยู่กันที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นโรงเรียนกีฬาแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ มีนักเรียนประมาณ เจ็ดร้อย คน ถือว่ามากที่สุดในโรงเรียนกีฬาทั้งหมดนะครับ แล้วก็โรงเรียนกีฬาที่เปิดมายาวนานนะครับ แล้วก็สร้างผลงานมากมายนะครับ ให้กับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทีมชาติในอนาคตนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาเยาวชนถึงสร้างผลงานมากมายครับให้กับประเทศไทยนะครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยได้ชื่นใจกัน วันนี้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับนักกีฬานักเรียนของโรงเรียนนี้นะครับ ว่าเขาเล่นกีฬาอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ที่ฝากไว้ครับว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำได้พูดคุยมากมายแน่ๆครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรทำตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง ซ้อมกีฬาเสร็จเรียนหนังสือแล้วก็ไปพักผ่อนว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้ สวยงามมากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวลงมาคุยกับครูหน่อย
ครับ
นะฮะลงมาคุยกับครูหน่อยครับ
ได้ครับ
โอ้ ลงมาลงมาครับ เอาช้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 า โอ้ เอามาลง โอ้ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะ เดี๋ยวครูลองจับได้ไหม
ได้เลย
โอ้ก็ไม่หนักเท่าไหร่เนาะ เล่นยากไหมครับไอ้นี้ ยากไหม
ไม่ยากครับ อยู่ที่การฝึกฝนครับ
ไม่ยากอยู่ที่การฝึกฝน ไหนลองสอนครูกระพริบตาหรืออ้าปากหน่อยดิ ไอ้เนี้ยทำยังไง
การต้องเข้าไปในหัว
เข้าไปในหัวด้วยเหรอ
ครับ มันจะมีเชือกอยู่ครับ
มีเชือก
ครับ
อ่าอันนี้ดึงลง
ครับ
ใช่ไหมครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ติดแล้วครับ
โอเค เยี่ยมยอดมากเลยเนาะ แล้วถือด้วยเดินไปด้วยนี่เหรอ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใส่ตรงไหล่ไหมเงี้ยครับ
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะครับเนี่ย เพราะเราต้องโดดไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยฮะ
มันต้องต้องจับ ต้องจับตรงนี้ครับ
จับตรงนี้แล้วมือ
ครับ แล้วก็ชูหัว ให้คนหลังเห็นครับ
ชูหัวขึ้นอย่างนี้
ต้องจับปากครับปิดปาก
จับปากด้วยแล้วหูกระดิกอะ แล้วกระดิกหูอะ
ต้อง ต้องดึงจับ
ต้องดึงไงอ่ะมันมือนี่จับไปนี่แล้วอะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือถ้าชูไปก็คือชูแล้ว
ถ้าชูจะไม่มีกระดิกหู
ครับคือปิดปากกับชูหัว
กระดิกหัวอ๋อ โอเค โอ้ อะ โอ้โหไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะไม่ยากไม่ยากโอเคเดี๋ยวครูขอพูดคุยกับเราหน่อยนะว่าที่มาที่ไปของการเล่นกีฬานี้หรือว่าเล่นเชิดสิงโตเนี่ยมีเป็นยังไงเนาะได้ไหมครับ
ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปคุยกันครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆคนเก่งเมื่อกี้ที่ได้โชว์ได้เห็นไปแล้วครับว่ามีทักษะด้านการเชิดสิงโตที่เก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรบ้าง ชื่อเล่นชื่อนามสกุลเราสองคน
สวัสดีครับ ผมชื่อธัญวิทย์ปริยประพันธ์ครับ
ครับแล้วเรา
สวัสดีครับผมนายเกษมสรรแก้ววิชิตครับชื่อเล่นชื่อเปรมครับ
ชื่อเปรมน้องเปรมน้อง
แจ๊บครับ
น้องแจ๊บ
ครับ
แล้วก็มีคุณครูคนเก่งของเรานะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ปั้นพวกนี้เหล่านี้น้องๆเหล่านี้มาหลายปีแล้วนะครับ จนเก่งได้ขนาดนี้ เราเรียนอาจารย์ลองแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมนายคมสันทองทัพครับครูยอดครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อกี้เราเห็นภาพแล้ว ครูก็ลองเชิดสิงโตแล้ว มันมีจังหวะที่ต้องเดินก้าวแล้วก็จังหวะที่ต้องกระโดด แล้วก็มีกระพริบตา มีอะไรพวกนี้ไม่ใช่ง่าย แล้วก็ไม่ใช่ยากเนาะต้องการฝึกฝนใช่ไหมครับที่ครูดูเมื่อกี้ครูลองทำเนี่ยต้องยอมรับว่าแยกประสาทยากอยู่นะ แล้วก็ใช้ของเราต้องแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ ใช้เวลาฝึกฝนกี่ปีสำหรับตัวเรา
ผมประมาณสามปีครับ
สามปีถึงจะทำอย่างนั้นได้ใช่ไหมของเราอะครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันสามปีเหมือนกัน เราต้องรู้ใจกันไหมเป็นคู่กันอะ
ใช่ครับ
ต้องจังหวะพวกนี้ใช่ไหมครับ ต้องเหมือนกัน เคยพลาดไหม
บ่อยครับ
บ่อย <laughs> เคยพลาดบ่อยนะครับอาจารย์ยอดสอนเด็กๆยากไหมครับ เวลาเราเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องเริ่มวิธีการขั้นตอนเริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ก็แรกๆเลยก็ต้องให้เขารู้จังหวะ
ครับ
ก็ต้องสอนอ่าจังหวะการตีกลองให้เขาก่อน
อ๋อการตีกลองก่อนนะครับ
ใช่แล้วเขาก็จะสืบไปเนื่องไปอ่าถึงจังหวะการเล่นสิงโตเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีกลองประกอบ
อืม ครับ
ครับ
ครับก็อย่างที่รู้กันว่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ครับเรื่องของวูซูถือว่าเป็นถ้าเป็นเรื่องของการเชิดสิงโตเรื่องพวกนี้ครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยไหมฮะถ้าเป็นโรงเรียนกีฬาใช่ไหมครับสุดยอดมากเลยนะฮะเมื่อกี้ครูแอบรู้มาว่าเปรมเนี่ยมาเรียนโรงเรียนกีฬาตั้งแต่ตอนปเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ปสี่ครับ
ปสี่เราเรียนเรารู้ว่าโรงเรียนกีฬาเป็นโรงเรียนประจำนะครับต้องกินนอนอยู่ที่นี่เลยซ้อมฝึกซ้อมที่นี่ห่างจากที่บ้านมาเหงาไหมเวลามาอยู่ที่นี่รู้สึกคิดถึงบ้านไหม
ก็ช่วงแรกๆก็รู้สึกอยากกลับบ้าน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่อยากกลับแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยาก
<laughs> นึกว่าไม่อยากกลับแล้วแล้วอย่างที่บอกไปครับเรามาโรงเรียนกีฬาเรารู้ว่ามันเป็นต้องความเป็นเลิศด้านกีฬาใช่ไหมเราต้องรู้ว่าฝึกซ้อมหนักแน่ๆเลยต้องหนักกว่าโรงเรียนทั่วไปแน่ๆรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยไหมครับเวลาตอนที่แค่ที่ซ้อมไป
มีบ้างเป็นบางเวลา
บางวันเวลาเรามีมีแรงบันดาลใจหรือว่าเป้าหมายตัวเองยังไงบ้างถึงทำให้เรามีพยายามจนถึงทุกวันนี้ได้
ผมอยากประสบความสำเร็จในด้านกีฬาครับแล้วก็
อืม
มีพ่อเป็นกำลังใจให้
อ๋อดีมากเลยครับเอาแล้วผลงานของเราทั้งสองคนนอกต้องไปด้วยกันบ่อยเนาะใช่ไหมครับผลงานเรามีผลงานในแข่งขันนั้นอะไรบ้างในในประเทศหรือต่างประเทศเออมีไหมครับ
ในประเทศมีไปแข่งพวกกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อืมได้เหรียญอะไรครับไม่น่าถามใช่ไหม เหรียญทองอยู่แล้วใช่ไหมอ่าแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไหมไปแข่งต่างประเทศเคยไหมครับ
เคยครับ
เคยไปประเทศอะไรบ้างครับที่ไปมา
ที่ไปมามีไปฮ่องกงครับ
ฮ่องกงเรารู้อยู่แล้วว่ากีฬาพวกนี้วูซูหรือเชิดสิงโตเนี่ยพวกจีนฮ่องกงพวกนี้เขาเก่งอยู่แล้วเราไปสู้เขาต่อกรเขาได้ไหมคิดว่าพอได้
ก็พอได้ครับ
พอได้แล้วก็
แต่ว่าเขาเขาเก่งอะครับ
เขาเก่งอะเนาะเราเขาเก่งแต่เราก็พยายามใช่ไหมครับเราพยายามถือว่า ถือเราเป็นคนไทยเนี่ยเป็นคนไทยไปแข่งในกีฬาของเขาเนี่ยเราทำได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าน่าพอใจเนาะใช่ไหมครับอาจารย์ยอดมีอะไรจะบอกน้องๆนักเรียนของเราสองคนนี้ถึงว่าการ มุ่งหวังเป้าหมายต่อไปในอนาคตที่เขาจะเล่นกีฬาวูซูแล้วต่อยอดต่อไปได้
ครับก็ ตอนนี้เขาสองคนก็ค่อนข้างจะโอเคกันแล้ว
ครับ
นะครับก็เรื่องต่อยอดเราก็จะมีมหาลัยการกีฬาวิทยาเขตสุพรรณ
อ๋อ
ที่จะส่งต่อไปตรงนั้น ตรงนี้เราก็เป็นโรงเรียนประจำนะครับเราก็เลี้ยงดูกันแบบครอบครัว
ครับ ครับผม
ก็พยายามจะ อนาคตข้างหน้าให้เขามีมีอนาคตที่ดีข้างหน้าต่อไปนะครับ
ครับก็นอกจากสอน เรื่องของกีฬาแล้วก็คงสอนเรื่องของวินัยเรื่องของการวิธีคิดต่างๆตรงนี้
ครับ ก็ทุกอย่างครับก็ถ้าจะเลี้ยง เขาเหมือนลูก
ครับผม
ครับประมาณนั้นนะครับก็
ตื่น จนแต่ตื่นเลยจนถึงยันนอนเลยใช่ไหมฮะนอนต้องดูแลครับ
ใช่ครับ ก็จะดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ดุไหม ครูยอดดุไหมครับ
เวลาทำผิดก็
ทำผิดก็ดุทำผิดบ่อยไหม <laughs> ก็ครูเนี่ยเห็นว่าเราเนี่ยมาตั้งแต่ป สี่ เลยตอนนี้เราอยู่ม ห้า เนาะก็ถือว่ายาวนานในการเล่นกีฬาวูซูหรือว่าเชิดสิงโตมาพอสมควรถ้าถามว่านอกจากที่เราอย่างเป็นนักกีฬาแล้วถ้าต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราไปโตขึ้นเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเราคิดว่าจะต่อยอดกีฬาวูซูยังไงบ้างหรือว่ามีคิดว่าวางแผนยังไงบ้างกับตัวเอง
เอ่อก็กะว่าจะกลับมาสอนน้องๆครับที่ว่า
อ๋อ ครับ
กำลัง
ก็คือจะเผยแพร่ต่อไปเนาะมาเผยแพร่ต่อเราอ่ะ มีไหมแจ๊บใช่ไหม
ครับ
อ่าแจ๊บเราคิดว่าทำไงต่อ
ก็คงต้องกลับมาสอนน้องๆครับ
อ๋อก็ส่งยอดต่อยอดต่อเหมือนกันใช่ไหมครับก็ขยายให้มากขึ้นยังรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้กีฬาวูซูหรือว่าพวกเชิดสิงโตเนี่ยคนอาจจะไม่ได้นิยมเล่นกันมากมายนักใช่ไหมในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์กีฬานี้ด้วยของของจีนใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
ใช่ครับของจีน
จีนแต่ผมถามว่าทุกวันนี้เชื้อสายจีนคนไทยไทยก็เยอะใช่ไหมครับแล้วก็อย่างเนี้ยมีรับจ็อบนอกไหมครับจ็อบจ็อบข้างนอกเหมือนว่าไปรับงานข้างนอกหรือว่าไปแบบร่วมกิจกรรมที่เป็นของคนจีนเนี่ยครับมีไหมครับ
เยอะครับ มีครับส่วนใหญ่ก็เขาจะติดต่อมาบ่อย
อ๋ออย่างนี้ก็มีรายได้ไหมครับอย่างนี้
ครับก็ ก็มีครับน้องๆเขาก็จะมีรายได้
อ๋อก็มีเงินเก็บอย่างนี้ใช่ไหมถ้าทำบ่อยๆใช่ไหมฮะถือว่าเป็นรายได้ช่องทางหนึ่ง
ใช่ครับ
แบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่ต้องมาให้ทั้งหมดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็มีเงินไปซื้อของที่ตัวเองอยากต้องการเนาะเรารู้สึกเวลาเราไป แสดงโชว์ข้างนอกเราได้เงินมารู้สึกว่ารู้สึกไหมว่าเงินมันมีค่า เพราะว่าการที่ได้เงินมาครั้งหนึ่งมันก็ใช้เวลาแลกกับการที่เราจะต้องไปแสดงนะอย่างที่เมื่อกี้ไม่กี่นาทีเองเราก็ยังเหนื่อยท่วมเลยนะครับอันนี้ต้องไปโชว์เขาเป็นหลายนาทีเนาะมากกว่านี้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็นชาชุดใหญ่นี่เขายิ่งเหนื่อยกว่านี้ใช่ไหมครับเพราะกว่าจะได้เงินนาก้อนหนึ่งเนี่ยที่เรามาเก็บมาใช้เนี่ยมันคงทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นใช่ไหมเราจะรู้แล้วพ่อแม่ที่ให้เงินเรามาใช้ลำบากขนาดไหนเนาะก็จะได้เงินมาใช่ไหมครับอยากให้เราฝากถึงน้องๆเยาวชนหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นเด็กเนี่ยรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกับเราเนี่ยให้มาเล่นกีฬาหรือว่าเล่นกีฬาวูซูหรือเชิดสิงโตเหมือนกับเราก็ได้ครับอยากให้ฝากถึงว่าการใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์หรือการพัฒนาตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ต้องทำอะไรบ้างลองบอกเพื่อนๆน้องๆครับ
ครับ ฝากถึง น้องๆเพื่อนๆนะครับ เอ่อหาเวลาว่างเล่นกีฬาครับประเภทอะไรก็ได้ครับเตะฟุตบอลก็ดีครับ วิ่งก็ได้ครับส่งเสริมสุขภาพร่างกายครับ ต้านยาเสพติดด้วยครับ
อืมสุดยอดครับเนาะก็อย่างที่บอกเป็นแนวคิดที่ดีครับอาจารย์ยอดมีอะไรจะฝากถึงกีฬาวูซูหรือว่าเชิดสิงโตที่เราทำของโรงเรียนกีฬาสุพรรณเนี่ยจะชักชวนคนเข้ามาฝึกซ้อมด้วยหรือว่าจะประชาสัมพันธ์อะไรก็เชิญเลยครับ
ครับก็กีฬาวูซูประเภทสิงโตเราก็ คนคนทั่วไปก็จะติดภาพที่เป็นเป็นของสิงโตศาลเจ้าอะไรพวกนั้นแต่จริงๆ แล้วมันมีอีกมุมหนึ่งก็คือสิงโตประเภทที่ใช้ในการแข่งขันได้นะครับ แล้วก็ไม่ไม่มีเรื่องพวกนั้นเข้ามาเกี่ยวก็คือเป็น
ครับ
เป็นกีฬาอย่างแท้จริงนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ อยากจะ มาลองศึกษาดูก็เชิญเข้ามาได้ครับของโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผมก็ผมโชคดีมากวันนี้นะครับที่ได้มาเห็นเบื้องหลังเนาะของน้องๆที่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ถึงวันนี้ได้กว่าจะเก่งถึงขนาดที่ขึ้นไปบนเสาดอกเหมยเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกฝนหลายๆเป็นปีเลยเป็นปีกว่าจะถึงขั้นมีความสามารถขนาดนั้นได้นะครับและอย่างที่บอกไปว่าผมจะมีโอกาสโชคดีที่ได้คุยกับอาจารย์ยอดที่เป็นอาจารย์สอน วูซูเชิดสิงโตเนี่ยที่มีความสามารถมากเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปครับรายการของเราพยายามนำเสนอเรื่องราวดีๆของเด็กๆเยาวชนนะครับ เรื่องของวินัยนะครับเรื่องของความอดทนสิ่งที่เขาเกิดขึ้นในการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายเหล่านี้ครับสามารถไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตของเขาในอนาคตได้นะครับซึ่งจะบอกไว้ว่าครับวันนี้ผมมีโอกาสดีแล้วก็อยากจะบอกผู้ชมว่าถ้าใครสนใจเนาะอยากจะมาฝึกซ้อมหรือว่ามา
ครับ
มาเยี่ยมชมนะกีฬาวูซูเชิดสิงโตเนี่ยที่โรงเรียนกีฬาสุพรรณก็เรียนเชิญได้ครับเพราะว่าเป็นโอกาสดีมากที่จะได้เห็นเบื้องหลัง
ครับผม ครับ
แล้วอาจจะพัฒนาตัวเองมาเป็นทีมงานเดียวอาจารย์ยอดได้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับรายการพาครูซ่าด้วยครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้